เดี๋ยวเรามาดูกันทีละวงเลยนะคะ วงนี้คือพญานาคนะคะ ดูใกล้ๆนะ ไซส์จะมีอยู่ที่ในตะกร้านะคะ จะให้มีมีแบบละวงเดียวนะคะ ไซส์ละหนึ่งวงค่ะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นปางเสวยสุขค่ะ ด้านข้างจะเป็นโอมนะคะ วงต่อไปจะเป็น นพเก้าค่ะ พญานาคนพเก้านะคะ วงต่อไปนะคะ เป็นพ่อแก่ค่ะ พ่อแก่นะคะ เศียรพ่อแก่นะคะ วงต่อไปจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ จะมีแค่แบบละวงเดียวแล้วก็แบบละไซส์ไซส์ มีไซส์เดียวแล้วก็วงเดียวเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าดูไซส์ได้เลยที่ในตะกร้านะคะ นี่แหวนเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ใส่ลงน้ำทะเลได้เลยนะคะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ เงินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศ งดงามมากนะคะ ไซส์ให้ดูที่ในตะกร้าเลยนะคะ นี่เป็นพระราหูค่ะ พระราหูนะคะ วงต่อไปนะคะจะเป็น อ๋ออันนี้จะเป็น free size นะคะ มีแค่วงเดียวนะคะ เป็นพระพิฆเนศนั่งบัวค่ะ พระพิฆเนศนั่งบัวนะคะ สวยงามมากนะคะ งานปานีตมากนะคะ วงนี้จะเป็น ช้างสามเศียรนะคะ